เวตฑูจะีทวาสหะลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทัศสูปนิสาเทวาจันทมาคูภุรักิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยานาคูเุรักกิตาบัดนี้วันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นวันที่ห้า ข้าพเจ้านางสาวถาปณีประเสริฐกั้นตรงขอถวายเสียงสวดสาธยายเพื่อสุดพระปริศและมนตต่างๆถวายเป็นพระพุทธบูชาธรรมบูชาสาขขัพขบูชาและอาจจรยยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติะระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทหนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจา,กกาวาเลสุอัตตาคัจฉันตุเทวตาสัทธร,รมังมุนิสลาจัสส,สุนันตุสังฆโมขะทังสักเคกาเมจรูเปคิริเคตาละเตจันตลิเควิมานี คีเปรลถจเจคามีตะลุวะวะนะาคาหานีคีหาวัตุมะหิเขเตกุมเพจายันตุเทวาชลธะละวิสเมยะคะข,ข,ข,นนขันทะภานาคะตินทตตาสันติกียัง มุนิวาละจวานังสาธูมีสุนตาสุนัตนต,นตุธรรมะสวนาโารอายมะทันตาธรรมะสวนาคารลอายมะพันตาธรรมะสวนาโารอายมะพันตาสองบทบูชาพระราตนรไต อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังคังอภิปูชยามะสามบทกาพระรัตนไตอรหังสัมมาสัมพุทโตภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตภควตาธโมธรรมังมสามิสุปฏิปโนภควตสาวกสังโคสังคังนัมานิ สี่บทสวดน้ำมคานสิทธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพ,พุทธะนโมตั <ều> สสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพ <ton> ุทธะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะห้าบทสวดไตรสรณคมนะปาทะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปีพุททางสารนังคจชามิทุติยมปีทำมังสารนังคจชามิทุติยมปีสังคังสารนังคจชามิตติยมปีพูททางสารนังคจชามิตติยมปีทำมังสารนังคจชามิตติยมปีสังคังสารนังคจชามิหกบทสวดสัจจกิริยาคาถานาทิเมสารนังอัญังพูดโทมีสารนังวลังอเตนะสัจจะวัชเลนะ สูที่มีหูตุสัพพทานัติมีสารนังอัญยังธรรมูมีสารนังวังอตนะสัจจวชีนะสูที่มีหูตุสัพพทานัติมีสารนังอัญยังสังคฆมีสารนังวังอิเตนะสัจจวชีนะสูที่มีหูตุสัพพทา เจ็ดบทสวนมหาสมัยสูตรเอวามมสุตังอกังสมยังพระควาสเกสุวิหะติกปิวัตุสมิงมหาวนเนมหาตาพิกุสังเคณสัททิงปัญจมเตหิพิกุสติหิสัพเพหิวะอรหันหติทัสหิสะ โลกทาหิเทวาเยผุยเยนะสันตินิปามูลตุวพวันตังทัศนายะพิกุสังคัจะอัถโคจะตุนังสุตวาสากายกานังเทวานังเอทะหูสิอายังโขพระควาสกเกสุวิหะระติกปิละวัตสมิงมหาวณีมหา าพิก <ITA> ุสังเคนะสัตทิงประจัมเตหิพิกุสติหิสัพเพเวหะอรหังเตหิสัทหิจารูกะทาหิเทวตาเยปุเยนะสันิปปติปตาทุติภะควันตังสัทสานะพิกุสังคจะยันนูนะมะยมติเยเนนะภะควา เตตุสังปะมียายมะอุปาสังกมิตาพระคัตภสันติเกปาจิกะคาถาภาสิยามาติอัตโคตาเทวตาเสยยชาปินามภะละวาปูริโสสัม,มัยชิตวาพาหังภาษาเสียภยสาษาลิทางวาพาหัง สัมมิชิยะอีวาเมสุทาววสีสุทีวีสุอันตะลหิตาพระคะวโตปุระโตปาตุระหังสุอัตะขูตาเทวตาพระควันตังอภิวีตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมังตังทิโค เอกาเทวตาภควาโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหายะสโยวะปะสมิงเทวากายาสมาคตาอาคตามมหิรังธรรมหหสยังทักขิเตเยวะอัปราชิตะสันติอะทะโกอัปราเท วตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถาังอภิสสิตันตะพิกวาววสัทธรรมังสุจิตังอนุอัตนโนอุชุกะมะังสุสาระทีวะนีตานิคะหีวะอินทินิยาลักขันติปันทิตาติ ตอตโขอัปปลาเทวตาภระขวโตวสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปรีขังอินทะขีลังโหจะ,จะจะมะมีชาเตจะลันติสุทาวิมาลาจักขุมัตาสุทันตาสุสูนาคติ อัตโกอปปราเทวตาพระควะโตสันติเกออิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสละนังคตาเสนาเตขมิสันติอป,ปายภูมิงปหายะมนุษย์สังเทหังเทวากายังปริปูเลสันตีติอาทโกพระควาภิกขุอัง อมันเตสิเยผุเยนะพิกเ,เวทสัสสุโลกทาสุเทวตาสันติปะติตาโนตุคตาคตังทัศนายาภิขุมังคจจะเยปิเตพิกเวอเหิสุงอติตะมัทานางังอลรหังโต สัมมาสัมพุทธ,ธาเตสันติอภวันตานังเอตะปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอหีสูงเสยถาปิไมหังเอตะละหิเยปิเตพิกเวอภิสันติอนาคะตะมันทนานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธา ติสัมปิภวันตานังเอตะประมะเยวะเทะวตาสันติปติตาภวิสันติเสยากาปิไมหังเอตะลหิอาจิกิสามิภิขเวเทวกายานังนามามิกิตะกิตายสามิภิขเวเทวกายานังนามามิเทศิสามิ พิขเวเทวกายานางนามามิตันสุนาธะสาธุกังมหาสิกะโลทะภาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตพิกุภะคะวะโตปัจจัโสสุงภะคะวาเอตะทะทวจะ สิโลกมนุษย์กัสสามิยันตะภูมาตะตะตัดสิตาเยสิตาคิลิขภัลังปะหิตตาสมาหิตาปุนถูสีหาวะสัลีลีนาโลมะหังสาพิสัมพุนโนโอทาตะมหาสาพุทธาวิปสัสสนะ นะมาวิลาพินโยปัญจสเตตันวาวณีกาภิลวัฒเวตโตอามันตติสันธาสาวกีสาสารีลเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชาถาพิขวุเตจะอัปปะปะการล,ลุงสุตวาพุทธสัต สาละนงังเตสันปาตุลาหุยานางังอมนุสาณนะทัศนังอเปกสตะมัทคุงสหัสังอทะสัเเสะตลิงสัตังอีเกสหัสานางังอมนุสานางังมัทะสุงอเปเกนันตะมะัทคุงที่สาสะเพ พุตาอาหุงตันจสะสเพอภิยายะวะวักว,วานะจักขุมาตตูอามันตายิสธาสะวะาวกีสารเณีเตีวะวกายาอภิกันตาเตวิชาถาภิกขโวเยวหังกิตะยสมีคิลาหิอนุปุพภะโส สัตตสหัสวาวยาขากุม,มากะปิละวัฒวาอิติมันโตชุติมันโตว,วันณว,วันโตยสาสัสโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังชะสหัสาเหวตายขานานัตาว,วันนิโนอิติมันโตชุติมันโตว,วันณว,วันโตยะส,สัสโน โมทมานาอาภิกามุงพิกุณงังสมิติงวะนังตาตาลิตาคีลาติสหัส,สายะขานานัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตเยสัสิโนโมทมานาอาภิกามุงพิกุณงังสมิติงวะนังอุเจเต,เตสุระสะสะหัสายะขานานตาตะวันนิโน อิติมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยัสสัโนโมทามานาอภิการมุงพิกุนังสมิติสมิติวันังเวสามิตาปัญจสตายักขานานตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัโนโมทามานาอภิกรมุงพิกุนังสมิติงวันังกุมพิโลราชะคขะโกเวปุลัสะ นิเวสนังพินโยนังสัตหัสสังยะขานังปะยิปุราสติกุมพิโลราชะาหิโกโสปาคะสมิติงวะนังปุริมันจะทิสังราชาทะัตะะละโถปะสาสติค,คันทัพพานังอภิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหะโวอินทมานามหันพลาอิทธิมันโตุติมันโตว,วันนวันโตยาสสาโนโมทมานาอภิกามุงพิกุนังสมิติงวะนังถ้าขีนายจะทิสังราชาวิรุณหูตับปะสาสติกุมภาทานังอธิปติมหาราชายาสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะาโวอิทิมานามหันภารอติติมันตตชติมันโตวันนวันตูยัสสิโนโมทธมานาภิกอภิกามุงภิกขุนงังสมิติงวนางปัจิจัิสังราชาวิลูปโขปรสสาสตินาคานางังอาทิปติมหาราชายัสสิโส ุตตปิตัสสะพหาโวอินทะนา,นามามหันพลาอินทิมันโตชุติมัโตว,วันนะวันโตยาสสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิกุนังสม,มิติงวะนังอุตตะลันจะ ทิสังราชากุเวโลตปัสสติยขานังอาทิปติมหาราชายสศิส,สูปุตตาปิตัสพหาหวอิธิมานามหันภราอิธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยสศิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกุนังสมิติวนังบุริมันติสังทัสสารถโว คาคีเนนะวิลุณหาโกปัชิเมนะวิลูปโขกุเวโรอุตตลังที่สังจัตตาโลเตมหาราชาสมัตสมันตาจัตุโลทิสาทับทันธามานะอัทธสุงวนันเอกาปิวัตทวัตเวเตสังมายาวิโนทาสา อาคูวินจะนิกาสถามายากุณเททุเวกินทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสตโธจะกินุคันตินิหันติจะปนะโธโอปันโยจะเทวาสุโตจะมาตะลิกิตาสีนจะคำ มะหูราชาชชนูสะภูอาคูปัญจะสินูเจวาติมมะลูสุริยาวัชสาเอติจันดีจราชาโนคัมภะคัมสหราลาชุพิหูทะมาหาพิอภิกามุงพิกุน,นังสมิติงวะนัง อาทาคานาสยาคานาคาเวสาลาสหัตตันจกากัมพนัสตะลาอาคูปายาคาสหยาพิยามุนาทัตตัลธาจะอาคูนาคายะสาสิโนอีวันูมหานาโค โุปาคสมิติงวานางเยนาคาเยสาหาฮาลันติทิพาธิชาปกิวิชุจกักกุเวหาสยาเตวานามัชะปะตาจิตตาสุปนาอิติตตสะนามังอภยันตาทะนาคาราชานะมะมาสิ สุปันนาโตมีมะกาจิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุประหายานตานาคาสุปันนาละสารณะ,ะมะกังสุพุทธาชิตาวาชิละหะถนะสัมมุทังอสุราสิตาภารโตว,วาสะวตเตวัสิเต อิทิมันตูยะสจิโนกาลกันชะมหาพิสะสมาอสุลาธารเวสะเวปจิติสุติจะปหาลาทูมมุจีสหสตันจละลาปิปุตานางังสัพเพเวโรจานามากาสันในหิวา กิงสีนังลาหุพัทะมุปาลังสะมะโยธานิพันทันเตพิกุนังสมิติงวะนังอา,า,าปูจาวาปัทวีจะเตโชวาตถาคมุงวาวาลุนาวาลุนาทีวาโสโมจะยสะสา สหเมตากลุณาย,ยิกาอาคูเทวายะยาสโนทาัทาศีตีทัาศีทากายาสพีนานาตะวานิโนอิทิมัโตชุติมัโตวันนาวันโตยะสิโนโมทามาณาอภิญมุพิคุนังสมมิติวนางเวนทูลจะเทวาสหาวีจัตสะาสมาจะทุวยะมาจันทศูป,ปนิสาเทวา จันทกูปุรักขิตาสุริยันสุปนิสาเทวาสุริยันป,ปุรุรักขินานักขันตานิปุนิขิตวาคาอาคุมมันทะวะหากาวาสูนังวโสเศธทูจักโกปาติปั ทาสีตาทาสัทากายาสัเพนานตตวันนิโนอิทิมันตุชุติมันตุวันนาวันตุววนตยะสจิโนมธมานาอภิแกมุงพิกุนังสมิตติงวนังอาทาคูสหภูเทวาชาลมาคิคาลิวะอริยะถากาจารูชาจะอุมมาบุพานิพาสิโนวารุนาสหาธรรมาจะอัจจุตา จะอนเนชากาสุเสยะลูจิลาอาคูอาคูวาสนะสีเนสิโนทิทเสเติทัสธากายาสัพเพนานติวันนิโนอิติมันตุชุติมันตุว,วันนบันโตยะสัสิโนโม,มทธมานาอภิกามมงพิกุหนังจะมิติงวะานัง สมานามหาสมานานาสุมาสุนามาสุสุตมาคิดทาปะทูกิกาอาคูอาคูมโนปาทุสิกาอาธาคูหะละโยเทวาเยจัหูหิสวาสิโนปาลคาปาปติปะปาลคา อาคูเทวายัสสิโนท่าสีตีท่าเีทากายาสพีนานาตะวันนิโนอิทิมันตุชุติมันตุว,วนนวันตุยัสสิโนโมทนามาอภิกามุงพิคุนังสมิติงวะนังสูกากมุน,นาอาลุณาอาเคเวขะนาสาสหะอุทยาไคหาปาโมกะอาคูเทวา,าวิจักขนา สมัตตาหาลคะาชามิสมาจะยัดสันโนนาทานังคาถาปรชุนูยูทิสาอภิวัตสติสสีตีทาสีทากายาสพาเพน,นานตะวันนิโนอิทิมันตูชติมันตว,วันนาวันตวโตมูทัมานาอภิปกามุงพิคูนัง สมิติงวานาังเคมิยาตุสิต,ตายามากัน,ก,นกันทกาจะายะสจินนสัมพิตกามาลาเสฐาโชติมานาจะอาสาวะมินานะรัติโนนาคูอาคาถาปาราัปมินตาลีสีทัสิทาสกายาสัพี นาณนตวันนิโนอิติิมันตูชุติมันตูว,นตว,วันนาวันตูยสัสสินโนมูทมานาอภิกามุงพิคุณนงสมาติิานวะนังสตถิเตเทวนิกายาสัพเพนานตวันนิโนนาวันตเยนะอาคังฉุนเยชันเยสัทิสาสหะบาวุตตาชาติมัขิลังโอคาตินะมะ นะสตวังทักขีโมขะตะลังนาคังจันทักังอาสิตาติตังสุพรมาปรลมาตโตจะบุตตาอิทธิมันโตสาหะสันนางกุมาโูติโสจะโสปาคะสมิติงวะนังสาหาจะจัพมมาุโกนัง มหาพรหมพิติอุปปันโนชุติปันโตพิสมาสุยัสสะสุะัสเตทะอิสลาอาคูปจิสวัตติโนตีสัจจะมัชตูอาคา หาลิตุปิลิลิตุเตจะส,สัภีอภิกันเตสินเทท,ทีวีสภามกีมหาสีนาอภิกามิาาาปัสกัสะหะมันที่ยังอทิทะคันหัทะพันธะลาพีนะพันธะมันตู สมันตาปรนิวาเทระมานุโวมุจิโกจินังอิติตันทะมหสีโนกันหะสีตังอะเปสัยปานิสะมะลังหจัจจะสะลังวะลานังพีระวังยะวีปาสุสม,มูมีโขทยันโตว,วิชุกโกตทาโสัปจ,จุ วันติสังกุโทสะยังวเสตันจะสัพังอภิยายาววัดขินตวาขันจะตุตะโกอามันตยิสัธาสาวกีสะสาเส,สนนาเตียมมาลสีนาอภิกันตาเตวิชาทะพิคุ เตจะอากับปตะกะลุงสุตวาพุทธทัสสะสาสนังวีตะลาขีหิปะกามุงเนสังโลมันปิอิวยะชุงสัพเพวิชิตาสังคามาพยาติตายะสังสิโนมุทันติสหพุตหิสาวกาเตชเนี 粗打底。